สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะฮะผมจะมาแนะนำ NPM Package ดีๆนะครับที่นักพัฒนา Website ทุกคนเนี่ยควรรู้เลยนะครับเพราะว่าทุกคนนะฮะอาจจะได้นำมันไปใช้งานในโปรเจกต์ของทุกคนนั่นเองนะครับจะมีตัวไหนบ้างนะครับเดี๋ยวมารับชมพร้อมๆกันในวิดีโอนี้กันเลยครับผม โอเคครับทุกคนมาดูตัวแรกนะครับนั่นก็คือจะเป็น .env นั่นเองนะครับแพ็กเกจตัวนี้นะครับก็คือมันจะเป็นไฟล์ .env หรือว่าไฟล์ environment variable นะฮะที่เราเนี่ยสามารถเก็บข้อมูลในการ config ต่างๆได้นั่นเองนะครับทีนี้มาลองติดตั้งกันดูนะครับเราสามารถใช้คำสั่งนะครับ npm หรือว่า yarn ก็ได้นะครับก็ในที่นี้เดี๋ยวผมจะใช้เป็น npm แล้วกันนะฮะโอเคก็มาที่ VS Code นะครับผมก็จะติดตั้งนะฮะโดยการใช้ npm i นะครับตามด้วย .env ตามนี้นะครับติดตั้งไปนะฮะรอสักครู่หนึ่งนะครับโอเคครับหลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับวิธีการใช้งานเนี่ยทุกคนก็สามารถมาดูที่ document ตรงนี้ได้นะครับ Website ตรงนี้นะฮะอย่างแรกเลยนะครับเราก็จะต้องทำการ import มันเข้ามานะครับ ผมก็จะ import นะครับ .env นะครับ from .env นั่นเองนะฮะจากนั้นเนี่ย เราก็จะไปสร้างไฟล์นะครับอย่างเช่นตรงนี้ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะฮะผมเนี่ยจะมีไฟล์นะครับเพิ่มเติมในนี้นะฮะ .env นะครับแล้วก็เราจะเก็บข้อมูลนะครับไว้ในไฟล์นี้นะฮะจากนั้นเนี่ยสมมุติว่าผมต้องการที่จะมีการเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมฮะผมก็อาจจะมีการ import นะครับ db นะฮะ from db อะไรสักอย่างนะครับแล้วก็ผมเนี่ยสามารถที่จะ นี่ฮะ ก็คือตัวนี้จะเป็นตัวอย่างโค้ดนะครับอย่างเช่นผมต้องการที่จะเข้าถึงฐานข้อมูลใช่ไหมครับ connect เชื่อมต่อกับฐานข้อมูลผมสามารถที่จะเอาตัวแปรจากตัวนี้ฮะถ้าทุกคนกลับมาดูที่ไฟล์นะครับก็จะเห็นว่านี่ฮะเราเนี่ยจะมีการเข้าถึงในส่วนของprocess.env.dbhost นะฮะก็คือจะเป็นตัวแปรตามนี้เลยที่เราเนี่ยเก็บข้อมูลนั่นเองนะครับก็สามารถเข้าถึงได้แบบนี้เลยนั่นเองนะฮะเวลาที่เราจะเปลี่ยนข้อมูลอะไรเนี่ยเราก็มาเปลี่ยนที่ไฟล์ตัวนี้นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับตามนี้นะฮะมาดูตัวที่2นะครับทุกคนนั่นก็คือ bcrypt นะฮะซึ่งแพ็กเกจตัวนี้นะครับจะใช้สำหรับการเข้ารหัสผ่านนั่นเองนะครับก็มาดูวิธีการใช้งานกันนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะฮะอันดับแรกเลยก็เหมือนเดิมครับวิธีการติดตั้งใช้ npm install bcrypt นั่นเองนะฮะ จากนั้นเนี่ยเวลาที่ทุกคนนะครับต้องการที่จะเข้ารหัสนะฮะอย่างเช่นในส่วนของรหัสผ่านอะไรแบบนี้นะครับเราก็จะต้องมีการ import หรือว่า require นะครับตัว bcrypt มานะครับจากนั้นก็จะมีการสร้างตัวแปรนะฮะในส่วนของ salt rounds มานะครับเก็บค่า 10 ไว้นะครับจากนั้นก็จะมีในส่วนของ password ที่เราเนี่ยต้องการเข้ารหัสก็อย่างเช่นตรงนี้เขายกตัวอย่างเป็นตามนี้นะฮะจากนั้น to hash a password นะครับก็จะใช้วิธีนี้เลยนะฮะเราจะดึง bcrypt มานะครับแล้วก็ใช้ method .gensalt นะครับเราก็จะมีการส่งตัวแปร salt rounds เข้าไปนะครับแล้วก็มี callback function รับ error กับ salt มานะครับจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการ hash password นั่นเองนะครับ เราก็จะดึงเอาตัวอะไรครับ password ของเรามาแล้วก็ salt แล้วก็มี callback function นะครับ หลังจากที่เราเนี่ยมีการเข้ารหัสเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถที่จะเก็บรหัสผ่านของเรานะครับ ไว้ในฐานข้อมูลนั่นเองนะครับ ก็วิธีการใช้งานก็จะคร่าวๆประมาณนี้นั่นเองนะครับ จากนั้นเนี่ยวิธีการเช็ครหัสผ่านนะครับ ก็จะทำตามนี้เลยนั่นเองนะครับ จะใช้เป็น method compare นั่นเองนะครับต้องบอกก่อนนะว่าวิดีโอนี้ผมอาจจะไม่ได้มาพาใช้ทุกตัวนะครับ จะเป็นวิดีโอแนะนำแพ็กเกจแต่ละตัวแค่นั้นนะครับผม โอเคครับ ก็สำหรับตัวที่ 2 ก็จะตามนี้เลยนะฮะ มาดูตัวต่อไปนะครับทุกคนก็คือ UUID นั่นเองนะครับ ซึ่ง UUID เนี่ยก็คือจะเป็นการสร้าง random UUID หรือว่าสร้างการสุ่ม ID รหัสนั่นเองนะฮะ โอเค ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพามาทดสอบวิธีการใช้งานกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยมาติดตั้งกันก่อนนะครับ อ่ะ เราจะใช้ npm นะครับ i uuid นะฮะ กด enter ไป โอเคครับ หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ ซึ่งวิธีการใช้งานเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับ อันดับแรกเลยทุกคนจะต้อง import ตัว UUID มาก่อนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะใช้การ import ตามนี้นะครับ โอเค ด้านบนตรงนี้นะฮะ ซึ่งผมเนี่ยจะมีการ import นะครับ เป็นv4 นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อมันใหม่เป็น UUID v4 จากนั้นเนี่ยผมจะมาใช้งานให้ดูนะครับ ก็คือตรงนี้ผมจะมีในส่วนของ to do item อยู่นะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ในส่วนของ ID ตรงนี้นะฮะ ผมจะมีการเรียกใช้ตัว UUID นะครับ ก็วิธีการเรียกใช้ตามนี้ครับ เราเนี่ยมีการเปลี่ยนชื่อมันเป็นตัวนี้ใช่ไหมฮะ อ่ะ เราก็จะเรียกใช้ชื่อตัวนี้เลยนะครับ copy มานะ แล้วก็วางลงไปนะครับ ฟังก์ชันตัวนี้นะฮะ โอเค ตามนี้ฮะ กด save ไปนะครับ จากนั้นกลับมาดูที่แอปของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะคลิกขวา inspect นะฮะ แล้วก็มาที่ application แล้วก็ local storage นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะเคลียร์ข้อมูลทิ้งไปนะครับ refresh นะฮะ อ่ะ ตอนนี้เนี่ยข้อมูลใน local storage ของผมเนี่ย มันจะเป็น array เปล่าอยู่ เพราะว่าผมยังไม่ได้เพิ่มข้อมูลเข้าไปนะครับ ทีนี้ลองมาเพิ่มข้อมูลดู ผมก็จะเขียนว่า learn npm นะครับ อ่ะ กด add ไปนะฮะ ปึ๊บ ทุกคนก็จะเห็นว่าพอผมมีการเพิ่มข้อมูลเข้ามาเห็นไหมฮะว่าในส่วนของ ID เนี่ย ก็จะเป็น ID ที่เขาเนี่ย generate มาให้เราตามนี้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็คือจะเป็นวิธีการใช้งานตัว UUID นั่นเองนะครับ มาถึงตัวที่ 4 นะครับทุกคนนั่นก็คือจะเป็น Axios นั่นเองนะครับ Axios เนี่ยหลายๆ คนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ ก็คือจะเป็น library สำหรับการยิง request ไปที่ API นั่นเองเพื่อขอข้อมูลนั่นเองนะครับ ก็มาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวมาติดตั้งกันก่อนนะครับ โอเค ผมก็จะ copy command นะครับ แล้วก็มาที่ VS Code นะครับ วาง command ลงไปนะฮะ อ่ะ รอติดตั้งสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับ หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ ผมก็จะมีการ import นะครับ Axios from Axios มานะฮะ จากนั้นเนี่ยวิธีการใช้งานนะครับ ทุกคนก็เดี๋ยวเรามา copy code ตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะ ก็จะมายกตัวอย่างให้ดูนะครับ ผมเนี่ยจะมีการเรียกใช้ Axios นะครับ แล้วก็จะยิง get request ไปที่ URL ตัวนี้นะครับ ก็คือ API นั่นเองนะครับ จะเป็น https นะฮะ ://jsonplaceholder.typicode.com/users นั่นเองนะครับ อ่ะ ก็ตามนี้ฮะ จากนั้นลองกด save ดูนะครับ แล้วก็กลับมาดูที่เบราว์เซอร์ของเรานะครับ นี่ฮะ ทุกคนจะเห็นว่าพอผมยิง get request ไปนะครับ ขอข้อมูลมา ทุกคนก็จะได้ข้อมูลตอบกลับมาตามนี้เห็นไหมฮะ ก็จะมี data ที่ response กลับมาเนี่ย 10 ตัวตามนี้เลยนั่นเองนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าวิธีการใช้งานก็ง่ายมากๆนะครับ ตามนี้เลยนะฮะ ต่อไปมาดูตัวที่ 5 นะครับทุกคนนั่นก็คือ Lodash นั่นเองนะครับ ซึ่ง Lodash เนี่ยจะเป็น library ที่จะทำให้เราเนี่ยเขียนโค้ดได้ง่ายขึ้นมากๆนะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะจัดการกับพวก string arrays อะไรต่างๆเนี่ยได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ โอเค ทีนี้มาดูวิธีการใช้งานเบื้องต้นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะติดตั้งก่อนนะครับอ่ะมาติดตั้งกันนะฮะ โอเคครับ หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้ทุกคนนะ import เข้ามานะครับ ซึ่งในการ import เนี่ย เราจะใช้เป็นตัว underscore นะครับ แล้วก็ from นะฮะ lodash นั่นเองนะฮะ โอเค จากนั้นนะครับ มาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ อย่างเช่น ผมเนี่ยอยากจะเช็คนะครับ lodash version นะฮะ ผมสามารถที่จะสร้างตัวแปรนะครับ มาเก็บนะฮะ ในส่วนของเวอร์ชันได้เดี๋ยวผมจะ copy มาตามนี้เลยนะครับ ตามนี้นะฮะ ลองกด save ดูนะครับ จากนั้นนะฮะ กลับมาที่เบราว์เซอร์นะครับ มาดูที่คอนโซลนะครับทุกคนก็จะเห็นว่าค่าที่ log ออกมาเนี่ยก็คือเวอร์ชันปัจจุบันนี้จะเป็น 4.17.21 นั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้มาดูส่วนอื่นๆอีกนะฮะ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ผมต้องการที่จะค้นหา first แล้วก็ last array element ใช่ไหมครับ ผมสามารถที่จะใช้ lodash นะครับ ตามด้วย method first หรือว่า last ตามนี้ได้นั่นเองนะครับ ก็ลอง copy มานะฮะ ผมก็จะวางโค้ดตรงนี้ลงไปนะครับ โอเค ตรงนี้ทุกคนก็จะเห็นว่าข้อมูลใน array ของผมเนี่ยก็จะมีตามนี้เลยนะครับ ตัวแรกจะเป็น sky wood forest falcon pear ocean universe นะครับ จากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าผมต้องการที่จะหานะครับ element ตัวแรกของ array ก็ใช้ method ตามนี้นะครับ หรือว่าตัวสุดท้ายก็จะใช้ method last ตามนี้นั่นเองนะครับ โอเค ก็ลองกด save นะครับ จากนั้นกลับมาดูที่ browser นะฮะ นะครับ ทุกคนก็จะเห็นนะครับว่ามันจะ log ออกมาตามนี้นะครับ first element ก็คืออะไรครับ sky last element นะฮะ element ตัวสุดท้ายก็คือจะเป็น universe นั่นเองนะครับ ก็เนี่ยฮะวิธีการใช้งานก็ง่ายๆตามนี้เลยนะฮะ เห็นไหมนะครับเนี่ยทุกคนก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ ซึ่งเจ้าตัว Lodash เนี่ยก็บอกได้เลยว่าจะเป็นตัวที่ทำให้ชีวิตการเขียนโค้ดของทุกคนเนี่ยง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับ มาถึงตัวสุดท้ายนะครับทุกคนนั่นก็คือ date fns นั่นเองนะครับ ซึ่ง date fns เนี่ยก็จะให้ในเรื่องของการจัดการกับพวกเวลานะครับวันที่ dates ต่างๆ นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยทำงานกับพวก dates ต่างๆเนี่ยได้ง่ายขึ้นมากเลยนะครับอ่ะก็มาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ เดี๋ยวผมจะติดตั้งก่อนนะครับ โอเค ก็ติดตั้งนะฮะ โอเคครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคน จากนั้นเนี่ยกลับมาดูที่ Website นะฮะเขาบอกว่าตัวนี้นะครับมันจะเปรียบเสมือน Lodash ที่ใช้สำหรับ date นั่นเองนะฮะ ก็มาดูวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ อ่ะ อย่างเช่นเนี่ย ผมจะมีการ import นะครับตัว compare asc นะครับกับ format มาจาก date fns นั่นเองนะครับ ก็ copy มานะครับ อ่ะ import เข้ามานะฮะ จากนั้นนะครับวิธีการใช้งานก็คืออย่างเช่น ผมต้องการที่จะ format วันที่นะครับให้เป็นตามนี้ก็คือจะเป็นปีนะครับเดือนแล้วก็วันนะฮะอ่ะแล้วก็ใส่ format ตามนี้นะครับ ก็ copy มาแล้วผมเนี่ยจะ console log นะฮะ ปึ๊บนะครับ กด save ไปนะครับ กลับมาดูที่เบราว์เซอร์นะฮะ เห็นไหมฮะทุกคนก็จะเห็นว่าตามนี้เลย format ที่ออกมานะครับ หรือว่าผมเนี่ยอาจจะทำการ compare ASC นะครับ ก็คืออย่างเช่นตรงเนี้ยเรามีเวลาหลาย ๆ ตัวใช่ไหมครับผมจะ copy ตัวแปรตัวนี้มานะครับ array ตัวนี้นะฮะ ทีเนี้ยผมเนี่ยสามารถที่จะใช้ method sort นะครับในการเรียงลำดับนะครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้นะครับ compare ASC ก็คือมันจะทำการเรียงลำดับจากน้อยไปหามากนั่นเองนะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยปีที่น้อยที่สุดก็จะเรียงไปหาปีที่มากที่สุดนั่นเองนะครับ อ่ะก็ลองมาใช้งานดูนะฮะ ผมก็จะ console log นะฮะ ตามนี้นะครับ กด save ไปนะครับ มาดูที่เบราว์เซอร์นะฮะ นี่นะครับ ซึ่งผมจะกดแตะออกมานะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าเวลานะครับ มันก็จะเรียงตามนี้เลยเห็นไหม1987 มาก่อนนะครับ 1989 แล้วก็ 1995 นั่นเองนะครับ ตามที่ใน document เนี่ยเขาบอกเลยนั่นเองนะฮะ วิธีการใช้งานเพิ่มเติมนะครับ ทุกคนก็สามารถเข้ามาดูที่ document ของเขาได้นะครับ ตรงนี้ก็ นี่ฮะ มาดูที่ document นะฮะ ใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาอ่านได้ที่นี่เลยนะครับ โอเค ทุกคนก็หวังว่าวิดีโอนี้ครับจะเป็นประโยชน์ทุกคนนะครับที่กำลังมองหา npm package ดีๆนะครับที่เอาไว้ใช้กับโปรเจกต์ของทุกคนนะครับ ยังไงก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองเอา npm package พวกนี้นะครับที่ผมแนะนำในวิดีโอนี้เนี่ยลองเอาไปใช้งานในโปรเจกต์ของทุกคนดูนะครับ หากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่ต้องการ support ช่องปฏิภาณเพ็งเผานะครับ ตอนนี้เนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกช่องได้แล้วนะครับ เพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยผลิตคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ support และก็รับชมวิดีโอเสมอมานะครับ ยังไงผมก็จะผลิตเนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปให้ทุกคนเนี่ยได้ศึกษากันนะครับผมแล้วเจอกันครับ